ดราม่ารองเท้าบาเลนเซียกาคู่ละ 16,000 บาท ลูกค้าลื่นน้ำหน้าคอนโด เรียกไรเดอร์ชดใช้เต็มราคา เกิดกระแสดราม่าบนโลกออนไลน์อีกแล้วนะครับ หลังจากที่ไรเดอร์รายหนึ่งเนี่ยออกมาโพสต์เล่าเหตุการณ์ ผ่านกลุ่มโซเชียลมีเดียว่าตนเนี่ยรับงานจากคอนโดแห่งหนึ่ง แต่ขณะเดินส่งลูกค้าขึ้นหน้าคอนโด กลับพบว่ามีน้ำขังอยู่บริเวณหน้าคอนโดทำให้ลูกค้าเนี่ยลื่นล้ม แม้ว่าลูกค้าจะไม่ได้รับบาดเจ็บ แต่รองเท้าแบรนด์เนมคู่ดังบาเลนเซียกาซึ่งมีมูลค่าถึง 16,000 บาทเนี่ยได้รับความเสียหายครับไรเดอร์เผยว่าตนเนี่ยได้สอบถามลูกค้าทันทีหลังเกิดเหตุว่าได้รับบาดเจ็บหรือไม่ ซึ่งลูกค้าเนี่ยก็บอกว่าไม่เป็นอะไร ก่อนจะยกเลิกงานและกลับออกมา แต่หลังจากนั้นไม่กี่วันลูกค้าก็ได้โทรศัพท์มาเรียกร้องค่าเสียหายของรองเท้า เป็นเงินเต็มจำนวน 16,000 บาท โดยอ้างว่าค่าซ่อมประมาณ 1,600 บาท ไม่สามารถทำให้รองเท้ากลับมาเหมือนเดิมได้ จึงต้องการให้ไรเดอร์ชดใช้ในราคาของใหม่เลยไรเดอร์เนี่ยระบุว่าตนไม่มีเงินก้อนเพียงพอ ก็เลยขอผ่อนชำระเป็นงวดงวดงวดละ 2,000 บาท รวมทั้งหมด 8 งวด เพื่อชดใช้ความเสียหาย แต่ยอมรับว่ารู้สึกไม่เป็นธรรม เนื่องจากเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยเป็นอุบัติเหตุที่ไม่ได้เกิดจากความประมาทของตน หลังโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปก็มีชาวเน็ตจำนวนมาก เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยส่วนใหญ่ก็แสดงความเห็นใจต่อไรเดอร์ แล้วก็มองว่าการเรียกร้องให้ชดใช้เต็มราคานั้นเนี่ยไม่สมเหตุสมผล หลายคนก็ตั้งคำถามถึงความเหมาะสมของลูกค้า โดยบางรายก็ระบุว่าสวมรองเท้าหลักหมื่น แต่ว่าเรียกวินมอเตอร์ไซค์กลางฝนแบบนี้เองเหรอ บางคนก็บอกว่าหากลูกค้าสวมของมีมูลค่าสูง ควรเลือกใช้บริการที่เหมาะสมกับสถานการณ์ อย่างเช่น Grab Car หรือว่าบริการรถยนต์ส่วนตัว เพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ขณะเดียวกันยังมีความคิดเห็นเสนอให้ไรเดอร์เนี่ยแจ้งบริษัทต้นสังกัด เพื่อที่จะให้เข้ามาช่วยเจรจาและหาทางออกอย่างเป็นธรรม เพราะว่าอุบัติเหตุครั้งนี้เกิดจากสภาพแวดล้อม ไม่ได้เกิดจากความประมาทของผู้ให้บริการโดยตรง ซึ่งเหตุการณ์นี้นะครับก็กลายเป็นประเด็นที่สะท้อนถึงปัญหาความรับผิดชอบระหว่างผู้ให้บริการกับผู้โดยสารในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุโดยไม่ได้ตั้งใจ ชาวเน็ตส่วนใหญ่เห็นตรงกันว่าทั้งสองฝ่ายควรหาทางออกด้วยการพูดคุย และเจรจาอย่างมีเหตุผลมากกว่าการเรียกร้องค่าเสียหายเต็มจำนวน ซึ่งอาจไม่เป็นธรรมต่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอีกละครับ